เอ้ยน้อยอยู่นะรีบมาหน่อยดิน้อยอยู่น้อยอยู่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เอ้ยตาย พี่ตาย เฮ้ยจะรู้ข้างหลังด้วย โอ้โหกูตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
กันหน่อยพี่ตรงกล่อง
โอ้ยไอ้เหี้ย
That's my turn, boy. Okay, okay, yeah, yeah.
ตายตายพี่ตายไป
K S K S K S K yeah, yeah, yeah.
ได้แล้วหนึ่ง
Just so we get the read, they call me the better. ธุรกิจที่เข้ามา they call me the chase. พวกมึงก็ได้แต่พูดหุบปาก
ตายตายไอ้เหี้ย
พวกกูทำจริง no cap and no fake ในขณะกูพูดแค่นี้ไม่ check one two และก็โดนกันเหยียบทุกทางโดนทุกแกเป็นศัตรูแต่พวกกูก็ยังไม่ถอยเพราะ believe in my crew
ฮัลโหลครับพี่ มามาตรงไหนอะพี่
ฮะ
อันนี้ที่ที่เดิมเหรอ
เดินที่เดิมไปที่เดิม
โอเคครับโอเคมีคนไหมอะพี่เรามีแค่สองคนนะ
สองคนก็ต้องสองคนแล้วล่ะ
เทียมีเทียมีเทียคนนึงมีเทียคนนึง
เออก็น่าจะมา
เขามาน้อยพี่เทียก็อยู่ เทียก็อยู่เอ่อตรงเล้าหมูคนนึงพี่ไม่ไม่ไม่อาจไม่ใช่เทียใครไม่รู้
เราเราเอาตรงนี้ก็ละ
ได้ได้พี่ได้ เดี๋ยวผมดูรอบๆให้พี่แป๊บนึง เทียคันเดียวพี่เทียคนเดียวเทียคนเดียว
ไม่แต่เพื่อนเราวะ
พี่ถุงอยู่ไหนพี่ถุง
ไปเราไป
อ๋อโอเคครับ มันมีตรงเล้าหมูอะพี่มีคนเดียวเลยนะเล้าหมูอะ มาลองแวะดูก็ได้นะพี่
ไม่เขาก็น่าจะไม่เยอะเหมือนกันเขากระจายดู
ใช่เขากระจายดูแต่น่าเก๊งที่น่าจะเยอะน่าจะ ไม่รู้อะผมดูเมื่อกี้น่าจะ มันมันอยู่แลนแดงอะเขาอยู่แลนแดงอะ
นี่อยู่ไหนกันอ่ะ
นี่อ่ะก็จอดอยู่เนี่ยสามร้อยโลนี่
อยู่เนี่ยพี่
ก็มาจอดด้วยกันดิพี่ถุง ได้ดูเยอะๆหน่อย
ลงเลยป่ะพี่ลงเลยป่ะ
ไม่ไม่คนมาวะเพิ่งมา
พี่พี่ยังยังยังพี่ยังยังยังมามาเลยพี่มาเลย
ผมไกลไกลไกลอยู่อ่ะแป๊บนึง
เล็ดเล็ดเก็บเลยนะ
ได้ได้ได้พี่ได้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 
เดี๋ยวเอาไม้เล่นเอาไม้เล่นเลย จบไวดี
ประมาณนาทีหนึ่งป่ะพี่ถ้าเก็บอะ
ใช่ใช่
ขอได้สักลูกก็ยังดี แต่ตรงเลนแดงอะพี่เยอะมากเยอะเยอะจัดจัดเลย
เฮียสิบวิแม่งลุ้นชิบหาย
มันเก็บบนกล่องไม่ได้ใช่ไหมพี่
กดไปเถอะ
เดี๋ยวผมช่วยด้วยถ้าเกิดมาเดี๋ยวผม cancel
เอาเลยเอาเลยกดเลย
ถ้าเกิดมาเดี๋ยวผม cancel ให้
เก็บ
แปดสิบพี่เก้าสิบจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว ได้พี่ได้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 
ดูป่ะหรือว่าไปเลย
ไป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 
โอ้ผมเล่นไม่ได้นะเนี่ย
ไปสองลูก
ไปลูกไหนพี่ลูกไหนลูกไหน
ถ้าใกล้สุดก็บวชอ่ะไปบวชก็ได้ไป
มีแก๊งไปเติมพี่มีแก๊งไปเติม สองคัน มาเยอะพี่มาเยอะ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  พี่พี่ปล่อยเขาไฟท์ก่อนได้ไหม
เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
เดี๋ยวรอรอพี่รอรอดีกว่า
ไม่อะไร
อุ้ยเขาเก็บมันนะ
อะไร
ต้องรอต้องรอพี่ต้องรอ
ไม่หรอก
ผมเล่นไม่ได้พี่ผมน่าเล่นไม่ได้เพราะว่าเกาะเกิน
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้เกาะประมาณสองร้อยพี่ประมาณสองร้อยได้ไปเบสามเมตร
เอฟสิบสองไว้ด้วยนะ เอฟสิบสองไว้ด้วย
รูบี้ยี่สิบหกคูณสามเอ็ด
เก็บตอนนี้ยังทันนะไปเก็บกันมาได้
ไม่เอฟสิบสองไว้ด้วย
พี่รอนัวๆปะเฮ้ยเขาเขายืนบนกล่องไม่ได้ไม่ใช่หรอหรือว่าได้วะ
เก็บตอนนี้ก็ทันอยู่
ไม่มันจะมันจะใช้เกาะได้ปะถ้าของมันเต็ม
ไม่ได้ไม่ได้
เกาะมันเกินอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่น่าได้พี่ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปั๊มยาก็ได้
มันเท่าไหร่นะมันเท่าไหร่นะ
สองร้อยกว่า
จะเอาใส่สามร้อยโลก่อนปะล่ะที่เอาสามร้อยโลมาไง
เอ้ยผมไม่พี่ผมไม่ได้แคปไว้อะ
ก็เปิดกระเป๋าแคปไปเลย เปิดกระเป๋า เอฟ สองไว้
เก็บได้ใช่ไหม
ได้พี่ได้ละ
เทคนี้เอาอยู่
เดี๋ยวเทียร์เข้าแน่นอนพี่ดูละดูทรงแล้ว เทียร์แม่งอย่างเยอะอะ
ไปเที่ยวคนเยอะ
มาดูอีกลูกมาก๊อตเยอะอยู่
<laughs>
นี่
ก๊อตกับมังกรแดงอะตีกันอยู่อีกลูกอะ
โอเค ในเมืองกันเหรอ
ใช่ใช่ก๊อตกับมังกรแดงตีกันอยู่
โหเที่ยวอย่างเยอะดูดิ
เฮ้ยเทียร์ไม่เข้าสักทีอะ
ดีเขาไม่มาหาเรา
เขาเขาก็รอเหมือนเราเนี่ยแหละ
เนี่ย
ผมว่าได้ผมว่าเอ็กดีได้ไอเกียร์ไม่ถ้าที่ยิงอย่างเงี้ย แต่เขาเขาไม่ทันเนาะเขาไม่ทัน
น่าจะปล่อยให้เอ็กดีได้พี่
อืมเปลืองของ
เทียเข้าแล้วพี่เทียมาละ
เขาได้ฟรีมาแล้วเขาไม่อยากเสียไง
เอา เรียบร้อย
เอาไปรุ่นในเมืองปะ
นอนเนเนปาน ผมไม่รู้ว่าเกาะเท่าไหร่อ่ะผมพกมายี่สิบเก้าตัวใส่ตัวหนึ่ง
แยกย้ายก็ได้มั้งไงถูกนะ
ไม่ฝากเขาไปเก็บเลยพี่ไม่ต้องกดก่ออะกดเพนเดียวอะ
เออให้เขาใช้ของไปเถอะ
ถ้ามันนัวจริงอะนะ
เราได้ฟรีแล้วเราก็เนียนๆไป
เออ
เน้นเข้าร่วมไปอย่างเดียวเลย
เข้าไปนัวเลยตายก็ตาย ไม่ต้องกดก่ออะ
เข้าไปคือเก็บเลยป่ะพี่ถ้าเราไปก่อนเดี๋ยว
ไม่ไม่รอรอดูก่อนถ้ามันแบบชุลมุนจริงๆอ่ะค่อยฝ่าเข้าไปเก็บ แต่ถ้ามันวงแบบเห็นเราง่ายก็ไม่น่าเก็บ เอ้ยน้อยอยู่นะรีบมาหน่อยดิน้อยอยู่น้อยอยู่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เอ้ยตาย พี่ตาย เฮ้ยเขาอยู่กันไหนวะ พี่อยู่ตรงไหนกันนะพี่ผมจะตายแล้วเนี่ย
เทียร์อันนี้ตีนอยู่
โอ้อย่างแรงเลย พี เอ็ก ดี กำลังเข้า เอ็ก ดี กำลังเข้า
ช้อนได้อยู่น้อยอยู่
มันไม่มีคนนัวกล่องอ่ะ
ช้อนได้อยู่ เอาช้อน
ไม่ไม่มีคน
พี่ตังกวยไปไหนอ่ะ
สามร้อยโลสามร้อยโล นานอยู่อะ
เนี่ยเขามีคนเก็บอ่ะ
ก็เราเล่นไปก่อนแล้วตำรวจมาเก็บเรา
เดี๋ยวฝากเขาไปถีบให้
แปะ
พี่จะรู้หลังๆเลย
นะชุบนะชุบนะกันหน่อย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 นะ
โอ้ยกูตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
กันหน่อยพี่ตรงกล่อง
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ อะไรอ่ะ แม่งกะจะตายก็ตายเลยอย่างเดียวเลย โอ้ยพี่ชายเลิกกูตายไอ้เหี้ย
จบเลยจบเลย ที่ถุงแม่งตายอยู่ตรงกลาง
ได้พี่ได้ได้ได้
แก๊งอื่นเขาไม่เล่นแก๊งอื่นเขาไม่เข้าเราก็ต้องเข้าอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ผมบอกแค่ครับให้เขาไปตัดเฉยๆ
ไปเอา ไปเอาพี่ถุงได้ปะไปเอาพี่ถุงได้ไหม
ครับครับ
แล้วจ้า
วิ่งวนๆไว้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 
มังกรแดงเข้ามังกรแดงเข้า
วิ่งวนไว้
พี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย สวยพี่ชาย พี่ปิดได้ไหมพี่ปิดได้ปะ พี่ออกก่อนได้ปะพี่
เฮ้ย
มีคนมา
ปล่อยไปก่อนก็ได้แล้ว
เออ
เพื่อนเด็กข้าง
เก็บเก็บของไว้สามโมงด้วยเก็บของไว้สามโมงด้วยเก็บของไว้ ของไว้ดับไปเขา
เวเลส เบิกของอยู่นี่ว่าอยู่นะ
อยู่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 
เออเราเวเลสเบิกของอยู่นะ
นู่นน่ะรอรอก๊อตเข้าอ่ะถ้าก๊อตไม่เข้าเราก็ไม่เข้าอ่ะ
เออ เก็บของไว้บ่ายสามด้วย
เฮ้ยทำไมเขาไม่ตีคนนั่นน่ะ
มัน
อยู่ตรงกล่องอะพี่
มัน มันไหวแบบว่ามันเป็นแบบวะเนี่ยกูต้องเข้าไปเองแล้วมั้งเนี่ย เออเข้าไปเองไม่ต้องเข้ามานะไม่ต้องเข้ามา
ไม่ได้ตรงกล่อง
สวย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 พี่เขาไม่เข้าพี่
เออครับ
เขาตันแล้วตันแล้ว
เอ๊ะไม่จะตัด
ผมใส่กล่องไม่ได้นะบอกก่อน
เออเก็บของไว้สามโมงเดียว
เอาแบ่งมานี่ก็ได้มาเจ็ดสี่สองมาสิบห้าตัว
โอ้โหมันสองร้อยตัวแบ่งไปกันเท่านั้น
ก็มันได้แค่นี้พี่ ไม่ก็แจกไปเลยไง
มีใครมาไหมพี่
แปดสามศูนย์สิบเก้าตัว แปดสามศูนย์สิบเก้าตัว ตอนตอนพิมพ์ห้องห้องนั้นอ่ะห้องลงของอ่ะก็บอกด้วยว่าแจกแจกไปแล้ว
แจกไปแล้วเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ได้มากี่ตัวแจกไปแล้วเท่าไหร่อะไร
ได้พี่ได้ยิ่งไม่เป็นอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีคนเก็บอยู่ในเอ็กดีอะ สวย
มีคนตัดอยู่
นั่นน่ะถ้าถ้าถ้าก๊อตไม่เข้าเราก็ไม่เข้าอ่ะเราดูก๊อตอ่ะ ถ้าก๊อตเข้าเราถึงจะเข้า
เออ
ก็ได้
เนี่ยมังกรแดงจริง
อะไรนะ
เสียไม่ได้เข้าแล้วพี่
มังกรแดงหรือโนซอฟอ่ะ
มังกรมังกร
อุ้ยตายเอ็กดีจะหมดแล้ว
พอดี
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวให้สีเขียวชนกับสีแดงน่าจะไหวพี่
ของเขาน่าจะหมดอะไรของเขาน่าจะหมด
เออเอ็กดีน่าจะของ
เอเดม เอเดมดีเข้าละ
น่าจะของหมดแล้วเอ็กดีหลายไฟจัด
อืม
ตอนแรกเขาจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอเอ็กดี
หมดเดี๋ยวเขาไม่ได้ปิดตัวชุบ
เนาะเขาไปรีรีฟรีในพุ่มอะเมื่อกี้นะเห็นอยู่
เอ็กดีเก็บรัวๆเลย
ห้างจบกันเพียบ ให้เขาเก็บไปเถอะไอ้เหี้ยเขาเสียของอย่างเยอะเอาไอ้เหี้ยสีแดงตรงนู้นมาอีกนะใครวะนะ
ไม่มี
โนซอฟโนซอฟ
โนซอฟเหรอ
แอบอยู่ในพุ่ม
เดี๋ยวคนเดียวทีบก่อนทีบให้หน่อย สวย
อันตีแล้ว
นั่นอ่ะเราดูก๊อตอย่างเดียวถ้าก๊อตเข้าเราถึงจะเข้าอะ
ไหนพี่ทางขวาเราเหรอ
เออสีเขียวอ่ะ
เจเนอรี่ป่ะพี่แก๊งใหม่
ไม่ใช่ก๊อตเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจเนอรี่ ที่เขาอยู่แลนที่เขารอเก็บแลนแดงอ่ะ
เขาเขาได้ไปโลกหนึ่งแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
นอนเหงาอยู่นะถ้าเกิดตายรอบแรกอ่ะ
เหมือนเมื่อวานรอไปครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เออ
ไม่จะดีแล้วไอ้เหี้ย
เขามาอีกแล้วพี่
แม่งโคตรเปลืองของ
ยังดีเหมือนซอมบี้เลยตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้น
เป็นลุงตัวเดียวจริงๆเหรอ ไปถีบได้ป่ะพี่ผมขอไปถีบได้ไหม
นี่ก็ได้
อย่าเลยปล่อยไปเข้าตาเข้าไปตายดิ
ไอ้ถีบแล้วออกมา
เดี๋ยวไปเก็บศพมาให้
เฮ้ยเทียสวย
เออ
วัยรุ่นใจร้อนด้วยดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีเขียวเนี่ยพี่เดี๋ยวผมปิดเอง
ปล่อยเขาเถอะ ยิ่งเยอะมันยิ่งนัวเว้ย
แก๊งอะไรอะ
ก๊อตเนี่ยนี่ก๊อตนี่
ก๊อต โอ้โหโดนต่อยโอ้โหหมัดแม่งอย่างแรงอ่ะ ตายเลยอ่ะ ไอ้กีกลับมาอีกแล้ว
เขามีคนถือของอยู่เอ็กเนี่ย
ข้างบนผมขอซูมหน่อยดิใครอ่ะ
ได้มันไม่มีใครกล้าเล่นละ เอาหมดเลยเฮีย
เหมือนเทียเขาก็ไม่ค่อยใช้ของเว้ย
ไอ้เจเนอรี่ไม่เข้าเอ้ยเจเนอรี่เดินละเข้าแล้วเฮีย
เหมือนเขาก็ไม่ค่อยใช้ของอ่ะเข้าไปตัดตัดแบบไม่ใช้ของ
ปิดตัวชุบพี่ ฝึกปิดตัวชุบบนรถ
อะไรอ่ะเมื่อกี้ไปทำอะไร
เสียงผมเบาเหรอพี่แชท
อ่ะฮะดีจะหมดแล้วเว้ย
คอนมาแล้วพี่คอนมันแม่งมาแล้ว
เอาเมื่อกี้ไปแทงเขาเหรอ
อะไรนะพี่ปิดตัวเขาเหลือตัวเดียวเขารีมันอะ
ไม่อะ
ไม่เมื่อกี้ไปแทงเขาหรือเปล่า
ใช่ใช่
เจอใครมา
แสดงว่าเล่นแล้วนะเขาเล่นเราได้แล้วเนาะ
เขาไม่เล่นเราล็อกพี่อายุบน โอ้โหไอ้เหี้ยใครมันเก็บเฮ้ยสวย
เขา เขาจะเห็นเราอยู่ด้านล่างก็ได้นะ
โอ้ตาย
ไอ้ดีแม่งมาดำอีกแล้ว ตอนแรกดำบางแล้วนะ
พี่ ปิดตัวชุบพี่ชายผมยืนให้
ปล่อยเถอะปล่อยเยอะเอ้า
ผมยืนให้ผมยืนให้ ตายแล้วตายพี่ตายไป ได้แล้วหนึ่ง ตายแล้วตายไอ้เหี้ย
จะตาย
เย้ย
อ้าว ชุบหรือเปล่า
ว่า
เนี่ยไปห้าวกับเขาไง
เอาเลยเอาตึงเลยแหละ พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา เอา
ไปห้าวกับเขาไง
ที่ชุบได้
ใช่ไหมล่ะ เออก็ไปเล่นกันหน่อยเดี๋ยว
ชิลไม่คิดอะไร
มันไปเก็บ
พี่ถุงพี่
อ่ะ เล่นดิ
ไม่เอา
เล่นเลย
ก็เล่นดิเอา
เดี๋ยวตายฟรี เดี๋ยวตายฟรีใครเก็บวะน่ะ
นี่เดี๋ยวเราเก็บเนี่ย
คอนเก็บไม่ใช่เหรอนะพี่ เออไม่ใช่ไม่ใช่รอก่อนเดี๋ยวงานนัวงานนัวกำลังมา
เออเดี๋ยวเขาก็ไปทีมเดี๋ยวเขาก็ไปทีมเองแหละ
ไม่เป็นไรพี่เสียเพียนไปแค่สามมันเก็บไปได้ช็อตเดียว
อ่าทีมไปละ
อยากรู้เลยว่าจบกี่โมงนะ ถ้าไม่มีใครได้หมดเลยนะก็ ก็เจ็บอยู่
เฮ้ยพี่ ผมขอแล้วกัน
นี่
พี่ชาย
เดี๋ยว
พี่เดียวมาพี่
พี่ชายน้องจะตาย
เออเตอร์เตอร์ตายเตอร์ตาย
เล่นไปเลยต้องสองเล่นไปเลย
พี่ชายน้องจะตาย
ตายไปหนึ่ง
เดี๋ยวผมช่วยพี่แป๊บนึง เอาพี่เธอมาไม่ได้วะ
เขาเขาเราลงไปนะ
เอกลงไปชุบเลย
ไม่เอาตายเขาจะตีหัว ให้เก็บอ่ะพี่
ดี
ไอ้ดีเก็บ
ได้ละ
ได้แล้วไปไปไป
ได้
พี่ผมขอติดรถไปด้วยใครเอารถมาด้วยรถผมอยู่ในวงอ่ะ <coughs> พี่ถุงแต่งเต็มจูนปะเนี่ย
ยังไม่จุด ธรรมดาเต็ม
เขาได้สามลูกอ่ะพี่
เออ น่าจะคุ้มอยู่แหละได้ทั้งสามลูกอ่ะ
ได้ <coughs> ได้ช็อตแล้ว
ลูกละสองร้อยก็
เอาง่ายๆได้ช็อตแล้วได้ค่าแล้ว
หกร้อยหกร้อยเกาะ
ก็พอใจละแค่นี้พอ
<laughs> That's my turn, boy. Okay, okay, yeah, yeah. K is on the top, man. K S K S K S K, yeah, yeah, yeah. Just so we get the great day, call me the better. ธุรกิจที่เข้ามาได้ call me the chaser. พวกมึงก็ได้แต่พูดหุบปาก motherfucker และพวกกู